อ่า
รถด่วนพิเศษ 40 นะครับกำลังถึงสถานีนครปฐมแล้ว อยู่บนรถคันที่ 4 นะครับวันนี้มา 6 คัน
หมายถึงวันละ 5 กิโลเสื้อก้าง
6 คันนะครับเพราะรับรถครึ่งล้อจากหาดใหญ่มาด้วย
ไม่ได้ยิน ไม่มีสัญญาณอีกแล้ว ไม่มีสัญญาณอีกแล้ว
มาถ่ายมุมนี้นะครับเดี๋ยวรอจะเห็นรถด่วนพิเศษทักษิณ 37/45 นะครับตอนนี้น่ากำลังจะจอดที่นครปฐมอยู่
ไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณ
คันนี้แอร์เย็นนะครับ
ไม่มีสัญญาณ
ผู้โดยสารดูไม่เต็มเพราะว่าวันนี้มันเพิ่มมาอีก 3 คันนะครับ
ไม่มีสัญญาณ
แต่ก็ถือว่าขายได้ดีนะครับ ขนาดมา 6 คันก็เรียกว่าที่นั่งเต็มกว่า 80% นะครับ
ไม่มีสัญญาณเลยตั้งแต่ผ่านมาตลอด เนี่ยสัญญาณเพิ่งมา
นี่ครับเจรถด่วนพิเศษ 37/45 นะครับด่วนพิเศษทักษิณ จอดรอเวลาออกอยู่นะครับมาตามเวลา ซึ่งในอนาคตนะครับขบวนนี้ ก็จะ กลับไปวิ่งถึงบัตเตอร์เวิร์ธนะครับ ขยายปลายทางนะครับ อันนี้เรียกว่าก็ย้อนไปในอดีตนะครับที่เคยมีรถด่วนพิเศษระหว่างประเทศ
ไลน์มันไม่มีสัญญาณ แม่พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องตะกี้ไม่ได้
วิ่งข้ามไป ถึงบัตเตอร์เวิร์ธนะครับตอนนี้ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ มาเลเซียนะครับ
ไม่ตะกี้มันไม่มีสัญญาณเลยไม่ได้ยินอะไรเลย
KTMB นะครับก็ได้ ทำความร่วมมือกันนะครับว่าจะเดินรถ
แล้วทีนี้แม่ไม่
เชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่มีข้อสรุปนะครับว่าจะ เป็นการเดินรถรูปแบบไหนยังไงแต่เบื้องต้น อันนี้ก็คือตกลงแล้วครับว่าจะมีการเดินรถ
แล้วแม่ ได้แล้วทีนี้แม่กับพี่อีทไปไหมถ้าคนเดียวไม่มีเพื่อน
ขบวนนี้ไปถึงบัตเตอร์เวิร์ธเหมือนดังในอดีต ซึ่งให้เดานะครับก็คงจะเอาขบวน 4546 ขยายต้นทางปลายทางไปครับ
แล้วพี่อีท
วันนี้ 4546 ก็ ไปถึงปาดังเบซาร์นะครับ
อ่ะ ถ้างั้น
ขยายปลายทางไปก็น่าจะเป็น วิธีการที่
อ่ะโอเค
ง่ายและก็สะดวกครับ
งั้นอ่ะ
เดี๋ยวก็มารอดูกันนะครับเพราะเห็นตามข่าวก็คือว่าอีก
ถ้าอย่างนั้นนะคะนะ
2-3 เดือนนะครับน่าจะ
เออ
ได้
อ่ะ
ดำเนินการ
ทิปถ้างั้นนะแต่เอาเลขบัญชีให้นะ
ลงนี้เรือ ถ้าเดิน ถ้าเดิน
อ่ะโอเค
ไม่ ค่อยเดิน
จ้ะ
ประเภทด้วยเหรอฟุตบอลเหรอ
ไม่ เพราะว่าไต่ แล้วไปสมัครได้แต่อยากไป
ไม่ได้ทำ
ว่าเหมือน
ด่วนพิเศษทักษิณนะครับออกจากนครปฐมแล้ว
ต่ายไปเนี่ย ที่ต่ายไม่
มันไม่ต้อง
ส่วนของสีสวนครับกำลังจะออก
แม่ เนี่ยที่ต่ายเพิ่งไปมาเนี่ยเพื่อนต่ายกับต่ายซื้อกันสี่คนแต่ต่ายได้ไปคนเดียว แล้วต่ายก็เลยเอาเสื้อของเพื่อนที่มาให้เพื่อนแต่ใส่ขับรถไปไงเนี่ยที่ไม่2-3
มันเข้ากันเลย
วันที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วจะลงพี่
ที่ชุมพรคาบาน่าไงที่ทุ่งวัวแล่น
วิ่งหมดวิ่งรถหมดเลย วิ่งหมดเลย
แต่นี่มันมีเสื้อมีแขนไง
เดี๋ยวต้องไปสปีด
ก็ ไปผ่านมานี่ก็เราเดินกันชั่วโมงนึงก็สุดละ
นี้ test พรุ่งนี้ test
ตาม step เขาเลย
ต้องมา test ไม่ test ไม่ได้เดี๋ยวพี่เหยียบเปลี่ยนได้พี่แก
เพราะว่ามาเพิ่งจัดไปเหมือนกันก็ไปแต่ของเขา5 กิโล แต่เสื้อมีแขนเสื้อสองแขน
เออนั่น นั่น
เนี่ยเพิ่ง
นั่นเลยอันตราย
แล้วก็เนี่ยเพิ่ง2 เดือนนี้นะไปเดินมาเราแต่เราไม่เรียกวิ่งไงเราเรียกเดินเพราะตอนสตาร์ทเราก็ทำเหยาะแยะเหยาะแยะแล้วเราก็เดินแต่เราก้าวไว
ต้องเต็มที่ test แล้วก็เต็มที่เลย
แต่ที่มากรีบเข้าเส้นสุดท้ายเพื่อนก็เฉยๆมันไม่
เอาลงชื่อที่ไหนที่
แต่ที่มากรีบเข้าแบบ ไม่ได้แจก
โอ้
แบบเหมือนกับช่วย
เรา
เหลือช่วยส
ถ้าเราไม่คิดมาก็เรียบร้อย
แต่ที่คาบาน่าแจก
นี่ก็เป็นอาคารสถานีหลังเก่านครปฐมนะครับที่
แต่เราก็เดิน
เรารื้อหลังคาคลุมชานออกแต่เห็นว่าอาคารส่วนที่เหลือจะไม่ได้ทุบนะครับ
พอมี ใช่ใช่ใช่แล้วต้องเดินตามแบบ ต้องเดินตาม step เขา
ก็เก็บไว้ใช้งาน
เดินเดินเล่นๆเรา
ไม่เสื้อนี้มันก็ไอ้นี่อยู่แล้วเราต้องใส่ตั้งแต่เริ่มสตาร์ท
กำลังก่อสร้างชานชาลาอยู่
เฮ้ยพี่จะไปวิ่งอีกแล้ว
ต้องใส่แล้วก็ ใช่ตั้งแต่เริ่ม เออไม่เอาเราเอา5 กิโลเพราะเราไม่ได้นักวิ่งแบบนั้นเราเอา5 กิโลพอ
โอเค
5 กิโลเหมือนเราไปเดินออกกำลังกายเออเหมือนเราไปเดินออกกำลังกาย
เดี๋ยว ประมาณ 6 โมงก็ถึง6 โมงโอเค ครับครับ
อืม เสื้อมีแขนนี่สำหรับใครอ่ะ